แต่ว่าถ้าสิเขาคิดว่าสิเอาคนงานโอ้ยมีโรงงานมีหยังเกิดขึ้นมีบ่อขุดน้ำมันเกิดขึ้นเขาสิมาจ้างแรงงานบ้านเฮาบ่มีค่ะถามมาทุกหม่องถามมาหม่องน้ำพองกับแมนเขาไม่เอาคนงานในประเทศไทยเขาเอาคนงานต่างชาติถามว่าอยู่หันประเทศใดพ่อใหญ่พม่าพะนะมีผู้ใดไปนั่งถามบ่ว่าพ่อใหญ่ประเทศพม่านั่นยามเราป่วยมา10 ปี 20 ปีเราสิมาบอกบ้านเฮาบ่มีผู้ใดไปนั่งถามเราบ่ว่าเจ้าป่วยบ่จะเป็นหยังบ่ไผสิไปนำสืบมาให้ได้แม่นบ่ค่ะ นี่ก็คือป้ายนะคะป้ายที่เขาติดไว้ ถนนเส้นนี้เป็นเขตหวงห้ามและต้องได้รับการอนุญาตจากผู้จัดการโครงการของอภิโก้ไปติดไว้ทางไปติดไว้ถนนหนทางทางเขาคิดเบิ่งดูถนนหนทางที่ไทบ้านเขาเจ้าเที่ยวอยู่ตั้งแต่มาแต่น้อยจนใหญ่ติดป้ายจังซี่ไว้ เขาคิดเบิ่งว่าบ้านเฮาจากที่เป็นถนนของบ้านเฮาเขาติดป้ายจังซี่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรีให้ เดี๋ยวรีให้แป๊บนึง
ค่ะ อันนี้อีกป้ายหนึ่งที่ไปพอมา ห้ามบุกรุกติดป้ายหนทางที่เที่ยวอยู่ทุกมือของพระเจ้านี่แหละค่ะ เป็นทางที่ไทบ้านพระเจ้าเที่ยวอยู่ประจำนี่แหละห้ามบุกรุกถนนส่วนบุคคล อนุญาตเฉพาะอภิโก้เท่านั้นเอาไปอ่านเบิ่งป้ายเฮ้อคือว่าจังสี่บ้านกูสิบ่ติดจังสี่คือกันบ่คิดเบิ่งเด้อทีนี้ ห้ามรถอ้อยผ่านโดยเด็ดขาดเอาทั้งในหลืบนั่นก็คือมีอ้อยอยู่แต่ที่นี่สิเฮ็ดจังไดบ้านเฮาข้างๆนี่ก็มีแต่อ้อยคือกันตัวสิบ่ได้ย่ำเที่ยวเขาเที่ยวออกกันสิบ่ได้แล่นหาแต่อภิโกขอออกคุณบ่แม่นบ่ล่ะ แทนที่สิบ่สมควรสิติดป้ายจังซี่เพราะว่านี่เป็นถนนเขตของหมู่บ้านเฮาถนนสาธารณะที่พากันเที่ยวอยู่ทุกมื้อ ค่ะ นี่เป็นรถที่เขาเจ้าอาจเข้าไปจากที่ได้ข่าวมาก็คือเขาไปขนตู้คอนเทนเนอร์ ขนตู้ซึ่งอุปกรณ์ต่างๆที่อยู่ในหลุมนั่นเพราะว่าหลุมเขาเจ้าคือปิดหลุมแล้วเขาเจ้าเซาเจาะแล้วค่ะ หลุมของอยู่บ้านนาเรานี่จากที่ถามสอบถามมาเพิ่นว่าหัวจะขุดเด้อยู่บ้านนาเราแล้วก็หัวจะทดสอบเผา เดี๋ยวนะคะเขาหัวจะทดสอบเผาก๊าซได้ประมาณเดือนหนึ่ง แล้วเกิดการร้องเรียนของชาวบ้านที่อยู่รอบๆหลุมเพราะหยัง ที่เห็นชัดๆว่าเลยพ่อใหญ่นั่นน่ะเราไปร้องเรียนว่า เราเนี่ยแน่นหน้าเอิก หายใจบ่ออกรู้สึกว่าเมียก็ล้มป่วยเจ้าของก็ล้มป่วยเพราะว่าแก๊สเนี่ยมันเหม็นสิ่งที่เห็นชัดๆเลยแก๊สมันสิเหม็นค่ะเพราะมันสิเผายามมื้อคืนแล้วการเผายามมื้อคืนน่ะแรงกดอากาศมันสิมีแรงกดแม่นบ่ค่ะถ้าเวลาเผายามมื้อคืนน่ะอากาศมันสิกดลงต่ำที่ยางของเราห่างจากหลุมประมาณ500เมตรได้จากที่กะประมาณ500เมตร เราเลยแสบดังแห้งแล้วว่าแสบดังหายเวลาไปกูเป็นกรีดยางเนี่ยหายใจแทบบ่ออกเรารู้สึกว่าพ่อที่แรกเนี่ยกับพ่อท่อนที่นี่มันล้มป่วยเลยนี่เริ่มล้มป่วยเมียก็ล้มป่วยแห้งเจ้าของก็ล้มป่วยแห้งยางเพิ่นเนี่ยก็เริ่มน้อยลงปริมาณการเริ่มน้อยลงเพราะว่ายางเฮาหูทุกคนผู้ใดที่กรีดยางสิหูค่ะจากที่ถามมาทุกคนบอกว่ายางถ้ามันเจอผลกระทบเล็กๆน้อยๆเรื่องความร้อนเนี่ย มันจะกรีดบ่ค่อยออกเลยยางพระเจ้านายางเพิ่นน่ะมันน้ำยางเพิ่นน่ะมันจะเป็นสีดำๆจากถามผู้ที่เพิ่นกรีดยางมาเพิ่นที่เพิ่นไปศึกษาเรื่องยางมาเพิ่นบอกว่าถ้าน้ำยางมีสีดำนั่นแปลว่ายางอ่อนแอยางได้เจอสารเคมี นะคะเพราะว่าสารเคมีที่มันเผาออกมาน่ะ แล้วก็ชาวบ้านเขาเจ้าก็เริ่มมีข่าว จากที่มีการอยากให้เขาไป search เบิ่งข่าวนะคะเพราะว่าตะกี้เคยปริ้นออกมาแจกแล้วไป search คำว่าไอ้ผลกระทบหลุมขุดเจาะบ้านนาเหลาจังซี่ก็ได้ search เบิ่งในอินเทอร์เน็ต ที่ว่า ไอ้ก็คือชาวบ้านของเขาเจ้าได้มีการเดินขบวนไปประท้วงอยู่หน้าหลุมขุดเจาะอภิโก ว่าชาวบ้านเขาเจ้าเป็นผื่นคันเป็นผื่นคันเป็นตุ่มแดงล้มป่วยหายใจบ่ออกจนว่าโรงพยาบาลสาธารณสุขได้ลงพื้นที่มาเพื่อเอาเจาะเอาเลือดของไทบ้านไปตรวจ แล้วที่นี่ไปขอให้พี่โกว่าหยุดการเผาหยุดเศร้าเผาได้แล้วหายใจก็บ่ออกไปกรีดยางก็บ่ได้ เขากลับมาจนว่ามีการตั้งเวทีขึ้นอยู่หม่องไอ้
ศาลากลางจังหวัด
ศาลากลางจังหวัด อภิโกมันก็บอกว่าหยุดไม่ได้เพราะถ้าฉันหยุดฉันก็จะเสียรายได้ไปกี่ล้านแต่ละวันที่มีการหยุดเฮ็ดจังได๋เขาก็บ่ยอมถึงไทบ้านก็สิมาลองเรียนจังได๋เดินขบวนจังได๋เขาก็บ่ยอมผู้ว่าเฮ็ดคำสั่งลงมาให้อภิโกหยุดอภิโกก็บ่สนใจเพราะเขาบอกว่าบ่มีสิทธิ์ไปสั่งเขาเบิ่งพุ่นน่ะ แล้วบ้านเฮาตาดำตาแดงสิตายมาสิไปฮ้องบอกผู้ใดได้ จนว่าชาวบ้านบ่ยอมผู้ว่าเริ่มรู้แล้วว่าผู้ว่ารู้แล้วว่าให้บ้านเขาเจ้าเดือดร้อนแห้งเดินขบวนบ่หยุดบ่หย่อนเริ่มไปประท้วงรุ่นแบบบ่ยอมแล้วพอไทบ้านเขาเจ้านี่ได้รับผลกระทบแห้ง จนว่าผู้ว่านี่ได้เฮ็ดหนังสือลงไปหากรมเชื้อเพลิงธรรมชาติกรมเชื้อเพลิงจังได้เฮ็ดหนังสือด่วนลงมาสั่งอภิโกหยุดเผาก๊าซ จนได้มีการ จากที่เด็กเขาไปอ่านข่าวก็คือว่าเอารถตรวจมลพิษนะคะที่เป็นรถของหลวงโดยตรงส่งมาจากกรุงเทพเพราะว่าอภิโกอ้างว่าฉันมีเครื่องตรวจวัดอากาศที่ถูกต้องตรวจวัดอากาศเสร็จชาวบ้านก็ว่าเอ้า เครื่องตรวจวัดอากาศของบริษัทนี่อภิโกเป็นผู้จ้างเงินอภิโกเป็นผู้จ้างเงินบริษัทนี่มาตรวจวัดอากาศถามดูอภิโก คือบริษัทตรวจวัดอากาศสิเข้าข้างไผคิดเอา ชาวบ้านเลยบ่ยอมชาวบ้านเฮ็ดจังได๋ก็บ่ยอมจนว่ามีการไปเอารถตรวจวัดอากาศของรัฐโดยตรงนะมาจากกรุงเทพมาตั้งจุดเพื่อที่จะตรวจวัดอากาศ พอมาฮอดปุ๊บว่าสิตรวจวัดอากาศให้เขาเผาก๊าซไปนั่งอ่านข่าวเรื่องนี้ตลอดนะคะติดตามในเน็ตตลอดเพิ่นก็เลยได้ข่าวไว้ พ่อ ไปรถเนี่ยไปอยู่จุดที่สิพร้อมที่สิตรวจวัด อากาศอภิโกเลยแจ้งว่า เนื่องจากเครื่องขัดข้องต้องทำการซ่อมก่อนเลยบ่สามารถให้เผาก๊าซได้พะนะ จนว่ารอเป็นอาทิตย์จนว่ารอเป็นอาทิตย์จากที่เขาคิดว่าเขาสิมารอเผาก๊าซประมาณ48ชั่วโมงติดต่อกันแล้วค่อยสิตรวจวัดอากาศรอเป็นอาทิตย์จึงสิได้ตรวจวัดอากาศแต่ตอนนี้ผลยังบ่ออกมาแล้วก็ยังบ่สามารถที่จะยืนยันได้เพราะว่าผลยังบ่ออกมาว่าผลยังบ่ออกมาว่ามันเป็นพิษจริงผลการตรวจสอบยังบ่ยื่นส่งมา ไอ้ไทบ้านผู้ที่ล้มป่วยไปแล้วค่ะ ตอนเนี้ยจนว่าสิเป็นเดือนแล้ว ไปเอาเงินทางใดให้นี่มารักษาเจ้าของ ก็เลยอยากให้จากที่ความรู้ที่ได้มาอาจสิบ่แม่นความรู้ที่เป็นเชิงวิชาการที่อีหลีแต่เป็นความรู้ที่ได้มาจากข้อมูลต่างๆที่สามารถหาได้เป็นความรู้ที่เจ้าของค้นมาจากเจ้าของเองเป็นความรู้ที่ บ้านเฮาที่บ่เคยรู้อีหยังมาก่อน ยังได้รู้ได้สัมผัสตรงจุดนี้ได้ไปถามพี่น้องที่แท้จริงจึงอยากให้เอาความรู้เนี่ยมาบอกพี่บอกน้องเฮาเพราะว่าจังได๋ก็สร้างอันนี้ก็คือบ้านของเฮา แล้วมันก็อยู่ใกล้บ้านเฮาอีหลี